มีอะไรอยากจะบอกเขาก่อนเกมการแข่งขันไหมครับ
คือเกมนี้มันวัดกันที่การเดิน ซึ่งผมเชื่อในประสบการณ์การเดินรันเวย์ของพี่ม้า ผมรู้สึกว่าคนนี้นี่ผ่านมาแล้วไม่รู้กี่พันรันเวย์ผมเชื่อว่าพี่ม้าน่าจะก้าวได้อย่างมั่นคง
เริ่มแล้วครับผมเดินพรมแดงครับรอบแรกโอ้มาถึงพี่ก๊อฟครับล้มครับพี่ม้าตามมาเหลือครับพี่ม้าพี่ม้าบอกโอ้ยแค่ประคองหน้ากากยังยากเลยครับนี่หน้าถลายเอาชนกันเองอีกปะโท นี่ครับ เอาทะเลาะกันเองซะแล้ว พี่ม้าประคองหน้าประคองตาครับเดินขึ้นมาไหลลื่นลื่นไหลอีกแล้วพี่ม้าพี่ม้าพี่ม้าไปไหวอยู่หน้าประตูแล้วผ่านหมัดแดงไปได้พิงประตูเรียบร้อยครับเกมนี้พี่ม้าเข้าไปที่สองครับผมแหม
พี่ม้าคะ เนี่ยตอนนี้พวกเราเป็นตากุ้งยิงหมดแล้วพี่ม้า
ทำไมอ่ะทำไม
คือเราอยู่ข้างหลังเนาะแล้วพี่ม้าก็ล้มล้มทีกระโปงกระเปิงกระโปง
ใช่ ไม่น่าเชื่อว่าในสตูมันหนาวมาก
ทำไมอ่ะ
เห็นหิมะตกเลยอ่ะเห็นหิมะตกเลยอ่ะ
เห็นอะไรนะ
หิมะตกครับผม
หิมะนะ